สวัสดีค่ะ สวัสดียามเที่ยงนะคะ สุดสัปดาห์เนาะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ หลายๆท่านก็ทำงานวันนี้วันสุดท้ายนะคะ ก็จะได้หยุด ช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะอ่ะวันนี้เรามาเปิดตัวที่โปรโมชั่นนะคะของ Toyota Revo นะคะ ที่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าที่สนใจอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ตอนนี้ก็ทำการจองไปเรียบร้อยแล้วนะคะสองท่านนะคะ ก็พรุ่งวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ก็จะทำการปล่อยรถนะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รถกระบะไปวิ่งงานวิ่งร่วมนะคะ ก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะคะ ที่พี่กัสจะพามาดูนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ คุณลูกค้า Toyota Revo ปี สองพันสิบหก นะคะ ห้องเครื่องภายในสวยมาก แต่ภายในเดี๋ยวพี่กัสจะพาเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ห้องเครื่อง ขอย้ำนะคะว่าตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องปี หนึ่งหก นะคะ ถึงปีจะเก่าไปนะคะ แต่ขอบอกเลยว่าเครื่องเราไม่มีเก่าแน่นอนนะคะ เพราะรถที่ร้านธนูศิลป์นะคะ เราคัดสรรคุณภาพเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่า ปีเก่าหรือปีใหม่นะคะ เราก็คัดสรรให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะสำหรับห้องเครื่องปี สองพันสิบหก นะคะ คุณลูกค้าใหม่เหมือนปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เลยนะคะ ที่ร้านมีถึงปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ เดี๋ยวพี่กัสจะพาไปดูปี สองพันสิบแปด นะคะ ให้ดูเทียบเลยว่าห้องเครื่องสวยพอๆกันเลยนะคะ อือหือ นะคะ นี่ตัวนี้นะคะเป็นตัวแรกนะคะ Toyota Revo ปี สองพันสิบหก นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูภายในให้ ตัวนี้นะคะได้ล้อกระทะด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นล้อกระทะบรรทุกนะคะ คุณลูกค้า มาก่อนสามารถมีสิทธิ์เลือกก่อนได้นะคะ ใครที่อยากได้ล้อกระทะบรรทุกแบบนี้นะคะ ก็ เข้ามาได้นะคะ เลือกก่อนได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นล้อธรรมดานะคะ คุณลูกค้า อันนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะจ๊ะ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นตู้มาตรฐานนะคะสองเมตรสิบนะคะ ตู้นี้เป็นตู้ใหม่เลยนะคะ คุณลูกค้า เป็นตู้ใหม่เลย เราใส่ตู้ให้กับคุณลูกค้าใหม่เลยนะคะ เราจะไม่ได้เล่นเอ่อตู้มือสองเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นภายในนะคะ นะคะ ภายในก็ใหม่นะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รถกระบะตอนเดียวไว้ใช้งานนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับพี่กัดได้เลยนะคะอ่ะต่อไปอันนี้เป็นคันที่สองนะคะ เรามาเทียบห้องเครื่องให้เห็นเห็นกันเลยนะคะเห็นนะคะ อันนี้ก็เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบหก เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าดูได้เลยนะคะ ห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รถที่ร้านเรามีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ไม่มีประวัติชนมาคว่ำมาไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ไม่มีสวมซากสวมทะเบียนแน่นอน คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ เราการันตีคุณภาพให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ มีบริการหลังการขายด้วยนะคะอ่ะเราจะให้ดูด้านในเลยนะคะ ลึกๆเลยนะคะว่ามีคราบน้ำมันอะไรย้อยไหมเยิ้มไหมนะคะ คุณลูกค้าดูได้เลยนะคะ อ่า สามารถเข้ามาดูสินค้าตัวจริงได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานนะคะ เรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เราอยู่ที่บางนากมยี่สิบฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ที่เบอร์พี่กัส ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะอ่ะเรามาดูคันที่สามกันนะคะ อันนี้คันที่สามนะคะ คันที่สามแล้วนะคะ ระหว่างห้องเครื่องคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามเหมือนกันทุกอย่างนะคะนี่ ห้องเครื่องภายในสวยงามนะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีเยิ้มแน่นอนนะคะ รถที่ร้านเราสวยทุกคันนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดูชัดๆไปเลยนะคะ ดูชัดๆกันไปเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามในช่องทาง Facebook แล้วก็ในช่องทาง YouTube ให้พี่กัดด้วยนะคะอ่าเราซูมเข้าไปข้างในเลยนะคะ ด้านในก็ไม่มีการถอดไม่มีการรื้อนะคะ แล้วก็อีกอย่างไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มออกมานะคะ เดี๋ยวพี่กัดจะสตาร์ทให้ดูนะคะคันนี้เพราะว่าคันนี้สามารถสตาร์ทได้เพราะตัวเข้าได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ภายในจะเป็นสีดำ นะคะ แล้วก็เป็นกระจกมือหมุนธรรมดาเนาะ อ่ากุญแจรถ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะคะ ไมล์วิ่งแสนกลางๆเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า อ่า เครื่องดีแอร์เย็นนะคะ เครื่องดีแอร์เย็นทีเดียวเลยนะ สตาร์ทติด ถ้าสตาร์ทไม่ติดชีวิตกัดเปลี่ยนเลยนะ <laughs> อ่าอันนี้ปี สองพันสิบหก นะจ๊ะ ปี สองพันสิบหก เนาะ นี่ เครื่องไม่มีหลวมนะคะ บอกได้เลยเครื่องไม่มีหลวม ไม่มีกาว ไม่มีไม่มีเสียงดังนะคะ คุณลูกค้า ปี สองพันสิบหก เครื่องยังแน่นอยู่เลยนะคะ แล้วก็ ไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมันนะคะ เครื่องช่วงล่างนะคะ เรารับประกันหลังการขายนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้าย สาม เดือน หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ก่อนออกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเช็คระบบไฟแอร์ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ เรามีดูแลหลังการขายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวลำดับต่อมานะคะ พี่ก็จะพามาดูเครื่องยนต์ สองพันสี่ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบแปด นะจ๊ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้าได้ล้อกระทะผ่าเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นห้องเครื่องอปี สองพันสิบหก นะคะ นี่ อันนี้เป็นห้องเครื่องปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้าแยกไม่ออกเลยว่า ปีไหนเป็นปีไหนนะจ๊ะ เพราะว่า ของเราห้องเครื่องไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่นะคะ เอ้ยขอโทษค่ะ ไม่ว่าจะปีเก่าหรือปีใหม่ ห้องเครื่องสวยเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่ารถแต่ละคันนะคะ เราคัดสรรคุณภาพนะคะ ให้กับคุณลูกค้า คุณลูกค้ามั่นใจในตัวสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ เครื่องใสๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ปี สองพันสิบแปด นะคะอ่ะ นี่ อันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ คุณลูกค้าเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขึ้นนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นปี สองพันสิบหก เดี๋ยวขออนุญาตปิด แป๊บนึง <coughs> อ่ะ ถ้าเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แต่ถ้าปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นมือหมุนธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย กว่าโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ คุณลูกค้าเราการันตีคุณภาพให้ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ อ่า <coughs> เห็นไหมคะ อืม สวย สวยสดงดงาม อ่ะ เห็นไหมคะ ลูกค้าแทบจะไม่ได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องนิ่งมากนะคะ เครื่องนิ่งมากเลยเนาะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ตอนนี้ รถเหลือแค่นี้แล้วนะคะ คุณลูกค้ารถที่ร้านเหลือแค่นี้แล้วนะ ตอนนี้โล่งนะคะ โล่งแล้ว เอ่อหมดแล้วค่ะ เพราะว่า เราจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆนะคะ เราจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆ ตอนนี้รถ ขาดมากๆเลยนะคะ ของเราจะมีรถเก๋งด้วยนะคะ ตอนนี้เรา อ่ามีรถเก๋งอามิล่านะคะ แล้วก็เป็นรถอิซูซุสี่ประตูนะคะ ตอนนี้เราขายรถบ้านด้วยนะคะ คุณลูกค้าที่อ่าอยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ หรืออยากได้อ่ากระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Isuzu All New ตัว X Series ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าถ้าสนใจอยากได้ก็ สามารถแวะมาชมสินค้าก่อนได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์ฟู้ดคาร์นะคะ ตอนนี้เรามีรถบ้านขายด้วยนะคะ นี่ นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวนิสสันอเมร่านะคะ คุณลูกค้า ผ่อนเดือนละแค่ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าที่อยากได้นะคะ รถไว้ใช้งานไว้ไปรับลูกรับ ส่งนักเรียนนะคะ ลูกหลานส่งนักเรียนก็ช่วงหน้าฝนเนาะก็หารถผ่อนสบายๆได้นะคะ อ่า ตัวนี้เป็นรีโวนะคะรีโวปี สองพันยี่สิบ นะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ เป็นหน้าใหม่แล้วหน้ายักษ์เลย อ่ามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ตอนนี้รถก็จะเหลือเพียงเท่านี้แล้วนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุณลูกค้าที่สนใจเนาะแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ เห็นไหมคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ถนนบางนาตราดหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ พี่กัดก็จะมาประจำการอยู่ที่นี่แหละเนาะเปิดทุกวันทำการนะคะแปดโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นนะคะ ใครที่มาหลังหกโมงเย็นก็สามารถโทรเข้ามา confirm ได้นะคะว่าจะเข้ามาดูรถนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะ ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ แปด นะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กดติดตามนะคะ ในช่องทาง Facebook แล้วก็ในช่องทาง YouTube ให้พี่กันด้วยนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกอาจจะไปรับประทานอาหารนะคะ รับประทานเสร็จก็แวะมาดูรถกันได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ส่วนวันนี้พี่กัสต้องขอตัวลาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ ส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ